ข่าวสารข่าวแรกวันนี้นะคะไปดูบรรยากาศนะคะซึ่งพสกนิกรจากทั่วสารทิศเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่องด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ตลอดทั้งวันที่บริเวณท้องสนามหลวงประชาชนจากพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดต่างมารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชส่วนใหญ่ก็มากันเป็นหมู่คณะนะคะทำให้ในแต่ละวันเจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเพื่อให้สอดคล้องกับจำนวนประชาชน ซึ่งวันนี้ประชาชนที่ทางกระทรวงมหาดไทยอำนวยความสะดวกให้เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพมีด้วยกัน 5 จังหวัดค่ะประกอบด้วยจังหวัดสุรินทร์ เชียงใหม่ ฉะเชิงเทรา ชัยภูมิ และตรัง รวมทั้งสิ้น 3,762 คน และเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้เข้าทางประตูวิเศษชัยศรีตั้งแต่เวลา 4:55 น.สำหรับประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพเมื่อวานนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 44,076 คน ส่วนยอดเงินทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลมีจำนวนรวม 2,786,055 บาท 25 สตางค์ค่ะ